ตอนนี้เราสิพากันไปกินหมูกระทะกันอยู่ที่ท่าข้าม
กำลังเดินไปขึ้นรถครับ
สนุกสนาน
ชิวๆสวยอยู่คนเดียว
<laughs> เส้นถนนพระรามสอง มาด้วยกันสวยอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> เดินไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านหมูกระทะกัน น่ากินจังเลย
ทุกคนตอนนี้ก็ดูหน้าคนที่มากิน กินหมูกระทะครับ
กระทะหมู
อืม
กระทะหมูกระทะหมู นี่นี่นี่กระทะ
นี่คือโซมหน้าครับทุกคน
นี่นี่กระทะ
กุ้งกุ้ง กระทะกุ้ง นี่คือบรรยากาศครับ
หมูกระทะเรา จัดมาสองเตาเบาๆ
กินเป๊ปซี่โซ
อ๋อ
เออซีโซ
ดีมากทุกคน
คุณพี่ คุณน้อง เจเรา
สามี
สวัสดียังบ่แล้วนะ อร่อยไหมคะคุณ
กินไปงั้นแหละหิวของ
หิวเข่าอ่ะ
ยอดสุดยอด
ไม่ออกเลยทุกคน
ทุกคนกุ้ง
เนื้อย่อ
จิ้มแจ่ว
สดอ่ะ แบบเต็มเต็มคำเลย
แก้วน้ำ น่ารักมาก
น่ารักซับมากเลย
ไม่พูดกินโซอย่างเดียว
เอากินกินกิน
ไม่พูดเน้นกิน น่ารักมากรักซับนะ
อร่อยไหมคะ คนละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ไม่ต้องบอกตำแหน่งนะร้านไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฮะ
กุ้ง กุ้งคุดตัวใหญ่ กุ้งมี มีทุกอย่าง
มันเป็นกรุ๊บกรุ๊บเนาะ
เออไปที่นี่
ล่าสุดฝนตก
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิไอ้เจ๊แล้วถ่ายรูปดิ ซัดอยู่แล้วละมั้งทางเขา
กินหมูกระทะฝนตกแล้วทุกคน ตกอย่างแห้งเลย แล้วก็ย้ายโต๊ะสิคะแต่ละคน ย้ายโต๊ะจ้าย้ายโต๊ะ ยังไม่ถอยนะฝน
ยังยังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มเลย ตอนนี้ฝนตก
ฉันพูดไทยไม่แข็งหรอก
ตอนนี้ก็ย้ายโต๊ะ ยังไม่ถอยกันเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้พากันถอยเลย ย่างต่อไป
รีบเอา
มาดูหม้อนี้ก็ อร่อยไหมคะ บรรยากาศคนในร้าน คุณ ตักสองหม้อเลยนะคะ
ตัก
ดู หม้ออยู่ตรงหน้า อันนี้หม้ออยู่ตรงหน้า
นี่ครับ
อันนี้ขามมาฝั่งนี้
ครับเป่า วิธีเป่าเป่าหมึก
ร้อนไหมคะ ดู
คนจะลดความอ้วน
จะลดความอ้วน ดูเต็มจอแล้วเนี่ย